สาวลาวมาดิ นานาปะเป้าอ่ะ เออเซอร์ไพรส์กูเฉยเลย
เอ้ามาทำอะไรอ่ะ
นั่นไง ใช่ป่าวะโอม
เฮ้ย ใช่เหรอ
มาได้ไงวะ เอ้ยฝันวะฝันวะ ผมจะพาไปกินร้านร้านหนึ่งเว้ยน้องเขาจะใจแตกหรือเปล่านะครับ เจอผู้ชายแบบกล้ามใหญ่ๆ โอเคครับทุกคนตอนนี้ เมื่อกี้โทรเรียกโอมแบบอย่างรวดเร็วครับ โอมก็มาทันทีเลยนะครับ โอม มึงซิ่งมาเลยเหรอ
เออรีบมาสินี่อะไรวะ
สาวลาวมาดิ นานาปะเป้าอ่ะ
เอ้าใช่เหรอ
เออเซอร์ไพรส์กูเฉยเลย
เอ้ามาทำอะไรอ่ะ
บอกว่าจะมาหากู
ไปตอนนี้เลย
เออไปตอนนี้เลย ไปดิขึ้นรถได้ไหม
อืม
นี่งงมากเลยนะตอนแรกกูนึกว่าหลอกนะไหมเห็นวิดีโอคอลมาขึ้นเป็นอยู่บนเครื่องบินอ่ะ
กูงงยิ่งกว่าคืออะไร
แต่ตอนนี้กูงงเกียร์ BM เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรา go to สุวรรณภูมิไหมโชคดีนะบ้านกูอยู่ไม่ไกลสุวรรณภูมิอ่ะ ไป เฮ้ยทุกคนโอม ส่งรูปมาเว้ยอยู่สุวรรณภูมิจริงๆเว้ย
ใช่เหรอ
เขาบอกว่าอยู่ประตู2ประตู2งงเลยเซอร์ไพรส์คืนเฉย สงสัยเราต้องเคลียร์ตารางงานแล้วแหละ เดี๋ยวไปดูดิว่าเขาอำเราหรือเปล่าวะนั่นไง ใช่ป่าวะโอม เฮ้ยจริงว่ะมาจริงว่ะ
เฮ้ย ใช่เหรอ เป็นมาจริงว่ะ เป็นจริงแล้วทุกคน เป็นทุกคน
ทุกคน ภารกิจเฮาวันนี้ก็คือต้องไปส่งน้าสาวอยู่ด่าน เพราะว่าเพิ่นมีเวียกด่วนอยู่หันต้องจำเป็นต้องไปส่งเพิ่น อุ้ยบี้ตึก อุ้ยเห็นแบบนี้แล้วคิดฮอดประเทศไทย ที่แบบว่าเขาขี่ไปแถวทางด่วนอะนะแล้วแบบเป็นตึกได้หลายหลายนะ เนาะเดี๋ยวสิลองโทรหาผู้จัดการแล้วก็สิว่าแนวใดว่าเขาคิดฮอดนะฮัลโหล
ฮัลโหล
เมื่อกี้อ่ะขี่รถผ่านตึก อะไรไม่รู้สวยมากเลยคิดถึงประเทศไทยตอนที่ขึ้นทางด่วนอ่ะ
ตึกอะไร ตึกตึกตอนตึกตึกอะ
เออตึกตึกโต๊ะตึกตึก
สูงไหมสูงกี่ชั้น
ไม่ มันก็ไม่สูงมาก มันก็เตี้ย
ที่ไทยนานาไม่เคยไปเลยสองสามตึกที่สูงมากๆอะประมาณ300กว่าเมตรอะ
ๆโอ้โห
มีใบหยกกับอะไรตึกมหานครอะ
เดี๋ยวโอกาสหน้านะ พาไปดูหน่อย
เดี๋ยวพาไปเข้ามาอันนี้จะไปไหนเนี่ย
ไปส่งพี่สาว เขาจะไปไทยนั่นแหละ
ตรงที่ด่านนะ
อืม
ไม่แวะมาสักหน่อยอ่ะ
อืมยังคาธุระอยู่
ก็เดี๋ยวไปมีโอกาสไปกินกันไม่ต้องเศร้า
โอเค โอเค แค่นี้แหละ คิดถึงเฉยๆบาย ທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ສົ່ງນ້າສາວໄປຊ້ອມກາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຕອນນີ້ກະກຳລັງຊິຂຶ້ນລົດກັບ ແຕ່ວ່າໄມ່ເຫັນ ນູ່ນ ຄາສິໂນ ຈື່ໄດ້ບໍ່ຄລິບນີ້? ຄິດຮອດຕອນທີ່ແບບວ່າເຮົາຍ່າງໄປຫຼິ້ນຄາສິໂນລະ ເຂົາເຈົ້າໝວດພີ່ดำຍ່າງມາຊວນຖ່າຍຄລິບນຳ. ແມ່ງ ຄິດຮອດວະ ຄິດຮອດວະ.
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือว่าตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ
ไม่แวะมาสักหน่อยเหรอ
ຍັງຄາທຸລະຢູ່. ຄິດຮອດວະ.
ໄປເລີຍບໍ?
ໄປເຫรอ?
ຄັນຄິດຮອດຂະໜາດນີ້ ໄປເຊີໄພຣສ໌ລາວບໍ?
ເອົາແທ້ບໍ?
ເອົາບໍ? ຂະໜາດລາວຍັງມາເຊີໄພຣສ໌ເຮົາ ເຮົາໄປເຊີໄພຣສ໌ລາວຄືນ.
ໄປ ກັບໄປເອົາຂອງກ່ອນ.
ໄປເອົາເຄື່ອງ
ຕ້ອງໄປຫາເຄື່ອງ ໄປເຊີໄພຣສ໌ພີ່ดำ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກະຂຶ້ນຍົນມາແລ້ວ ດຽວຊິລອງໂທໄປເຊີໄພຣສ໌ພີ່ดำເບິ່ງວ່າລາວຊິມີອາການແນວໃດ.
ຮັລໂຫຼ ຢູ່ເຄື່ອງແລ້ວນະ ກຳລັງຈະບິນໄປຫາ. ກຳລັງຈະບິນໄປຫາເນີ້ຍ ກຽມມາຮັບ ມາຮັບດ້ວຍ. เนี่ย มากับบับเบิ้ลรูบี้ หลอกอะไร จริง ใช่ ดูอะไร เนี่ย อยู่ในเครื่องบินจริง เตรียมมารับนะ
กรุณาปิดโทรศัพท์มือถือ
2 ทุ่ม 10 นาที เออ
Ladies and gentlemen.
จริง รอรับด้วย เซอร์ไพรส์อีดำไง
When the seatbelt sign is turned off. Thank you for your cooperation.
ต้องไปรับดิ ไม่มีใครมารับไง โอเค จริงดิ ไม่เชื่อก็ไปลองรอ บ๊ายบาย เจอกัน ມາເບິ່ງອາກາດວັນຂອງວັນຊິເປັນແນວໃດ. เฮ้ย เห็นหน้าอีดำไหม เห็นหน้าอีดำไหม
เฮ้ย มาไงเนี่ย เดี๋ยวลงไปถ่ายคลิปดิ
ເຂົາບໍ່ໄດ້ຕົວະນະ.
เฮ้ย มาจริงเหรอ
อ้าว เด็กเรียนก่อน
เฮ้ย มาได้ไงวะ
เนี่ย เชื่อ ที่นี่เชื่อไหมว่ามาจริง
เฮ้ย ฝันวะ
ฝันจัด
เฮ้ยเจ็บเจ็บ มาจริงเหรอเนี่ย โอ้โหเอาอะไรมาวะเนี่ย
มีของฝากด้วยนะ
มีของฝากด้วยเหรอ
ของฝากด้วย
นี่เราเจอจริงๆเหรอเนี่ย
ใช้กูเปิดประตูด้วยเมื่อกี้
งงเลย งงเลยครับ งงเลยครับน้องๆไม่แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมากระทันหันขนาดเนี้ย ฮะ เหงามั้ง เฮ้ยพูดอะไรดีวะ ฮะ
ดีใจไหม
ไม่ดีใจเปลืองตังค์เปลืองตังค์ นี่เมื่อกี้คลิปเพิ่งลงไปเองเนี่ยคลิปอะไรนะเซอร์ไพรส์นานาปาเป้าลูบี้
อันนี้คือหนึ่ง
แล้วเราก็เซอร์ไพรส์คืน
ไม่เซอร์ไพรส์คืนเหรอ แล้วน้องจะไปนอนที่ไหนอะไรยังไง
จองโรงแรมไปแล้ว
จองโรงแรมไปแล้วเหรอ
ใช่
โอเคก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเป็นไงต่อนะครับตอนนี้งงมากเลยเนี่ย จะพามาดูเสื้อผ้าพอดีมีพี่ชายผลิตเสื้อผ้านะครับซึ่งอาจจะเอาไปขายที่ลาวได้จะให้ป้าเป้ากับนานามาดูแบบกันว่าคนลาวชอบไหมอะไรเงี้ย ถ้าชอบก็อาจจะเอาไปขายที่ลาว
หรือว่าคนลาวจะชอบไหมแบบนี้
ใช่คนลาวชอบใส่ oversize กันมากเอาหมดนี้ได้ไหมขายรูปใส่อัพลง story มีคน F เลยนะ
ใช่เหรอ
แบบนี้คนลาวเขาชอบมาก
นี่เดี๋ยวจะพาไปหา manager ของช่อง Two Sister Channel
manager บอกเลยคนนี้แบบ ดาราเกาหลีเลยคนนี้
ดาราเกาหลี มาเราจะมาดูว่าเปิดรายได้แล้วหรือยัง
Two Sister Channel แล้ว
เฮ้ย
เป็นอะไร
10,000 sub แล้ว10,000 sub แล้วครับทุกคน
10,000 sub
ผ่านเกม YouTube นะลองกดรายได้ดิ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยดำช่องมึงปะเนี่ย
เข้าร่วมเลยเข้าร่วมเลย
โอเคตอนนี้ก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็ช่องนานาก็แค่รอตรวจสอบใช้เวลาประมาณ1 เดือน ก็จะสามารถลงโฆษณาได้แล้ว
แล้วก็รายได้ก็จะเข้าใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้เรามาทำอะไร ตอนนี้เรามาทำอะไรนานา
กินข้าว
เฮ้ยวันนี้เอาให้เต็มที่เลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่คืออะไรวะ
เพราะว่าที่มันเต็ม
นี่วันนี้อยากกินอะไรวันนี้อยากกินอะไรบ้าง
จะกินตัวเองเพราะตัวเองอร่อยที่สุดในร้านแล้ว
เฉยเลย
โอ้เมนู น่าอร่อยมากๆเลย วันนี้เป็นวันเกิดของคนพิเศษคนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เขาคือสนใจแต่แนวกินตอนนี้
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดหัวมุมครับที่ผมพามาตลาดหัวมุมเพราะว่าอะไรนะ ผมจะพาไปกินร้านหนึ่งเลยสถานนีมีหอยที่แบบมีผู้ชายเล่นกล้ามน้องเขาจะใจแตกหรือเปล่า เจอผู้ชายแบบกล้ามใหญ่ๆตอนนี้ก็กินขนมจีนกัน ทุกคนครับ รูบี้เลี้ยงครับ สาวลาวเลี้ยง เจ๊เหรอ เจ๊รูบี้เลี้ยงเหรอ ของจริงอะครับ เอ้ย สั่งเพิ่มดีกว่า สั่งเพิ่มเลย เอาน้ำมะตูม เดี๋ยวพี่จะพาไปกินร้านหนึ่ง เป็นร้านที่ใครๆก็ต้องมา เพราะว่ามันมีของดีอยู่ ไป นี่คือร้านที่พี่จะพามา เป็นร้านที่คนเยอะมาก ลองหาไปดูครับ สถานนีมีหอย เห็น
มีแต่ผู้ชาย
เห็นพนักงานไหม
ทำไมเขาน่ากลัวจัง
ไม่น่ากลัว
สบายดี โดยสบายดี อ๋อ ถ้าป่วยก็ไม่มา แล้วก็ต้องสบายดีอะเนาะ เป็นผู้บ่าวอะ
เป็นผู้บ่าวนะ
ชอบไหม ชอบไหม
ไม่ กลัวจริง
เย้ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกินในร้านกันไป
เล่นนะ เล่นนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่โรคจิตอะ ลูบี้แบบว่า come on come on ลูบี้แบบว่า พร้อม กูพร้อมอะ
เขาจะมาให้สั่งอาหาร สั่งเลยนะ สั่งเลย
กินข้าวแล้วก็หัวไปพร้อมเลย สั่งกิน
ลูบี้บอกว่าอย่างนี้กินข้าวอร่อยขึ้นเลย
โอ้
มาแล้ว มาแล้ว
ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย
ใหญ่เบ้อเริ่มเลย
เป็นรูปหัวใจด้วยนะ เห็นไหม โอ้ย อุ้ย
นี่หอยนางรมตัวใหญ่ๆครับ คนลาวชอบกินหอยนางรมนะ เพราะว่าสังเกตดูเนี่ย น้องชอบกินมากเลย
เป็นไง นี่ เต็มปากเต็มคำ อร่อย
ร้านนี้นอกจากว่าสนุกแล้วมีอาหารทะเลที่อร่อยด้วยนะ เอวเขาดีไหม
เอวเขาดีนะ แต่ว่าไม่ใช่หนู
นี่
เดี๋ยวนี้เรามาแนวนี้แล้วเหรอ
ไม่แบบว่าเรื่องเต้นอ่ะเขาไม่สู้หนูเอวเขาน่ะ
ใครอยากเห็นดำมาเป็นพนักงานร้านนี้ก็คอมเมนต์มานะครับ
เออให้พี่ดำไปทำนะ
เดี๋ยวกินเสร็จพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันที่เราจะพาไปดูสิ่งที่ไม่มีที่ลาวแน่นอน
พี่ดำหน่อย พี่ดำไม่ได้มีที่ลาว
มีคนเดียว
ที่ไทย
มีคนเดียว
ใช่
มีคนเดียวในใจ มีคนเดียวในใจ
มีคนเดียวในใจ
หรือว่ามันว้าวกว่านั้นเหรอ
เมินเฉย
เมินมุกเฉยเลย บอกเลยว่าพรุ่งนี้จะพาไปดูสิ่งที่ไม่มีที่ลาวแน่นอน เจอกันพรุ่งนี้ถ่ายนะอ่ะลืมตาได้เลยครับ
มันกลัว
อย่าแกล้งอย่าแกล้งตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตึกมหานครแล้ว
เฮ้ยหนุ่มหนุ่มไหวไหมเนี่ยเฮ้ยหนุ่ม
เป็นเบียร์กรุงเทพมหานครอย่างเร็วครับ Fast and Furious